บุรีรัมย์จัดกิจกรรมรวมใจให้กาชาดนำสิ่งของไปเป็นรางวัลออกร้านกาชาดประจำปี จังหวัดบุรีรัมย์จัดกิจกรรมวันรวมใจให้กาชาดบุรีรัมย์เพื่อนำสิ่งของเครื่องใช้ไปเป็นรางวัลออกร้านกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายได้จากการจำหน่ายสลากมัจฉากาชาดไปช่วยเหลือด้านการบรรเทาทุกข์ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยต่างๆสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้ตลอดจนช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสและพิการ นายนฤชา โฆษาศิวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยนางวาทินี โฆษาศิวิไลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์และคณะกรรมการเหล่ากาชาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอทุกแห่งร่วมรับบริจาคสิ่งของในงานวันรวมน้ำใจให้กาชาด ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดบุรีรัมย์โดยเปิดรับบริจาคเงินและสิ่งของเครื่องใช้รถจักรยานยนต์ รถจักรยานเพื่อใช้เป็นของรางวัลในการออกร้านกาชาดซึ่งกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม แปด วัน ที่บริเวณสนามข้างอารีนา ตำบลอีสาน อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์โดยจะนำเงินรายได้จากการออกร้านมัจฉากาชาดและรายได้จากการจำหน่ายสลากมัจฉากาชาดไปช่วยเหลือด้านการบรรเทาทุกข์การช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยต่างๆสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้ตลอดจนช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส และพิการตลอดจนการดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริส่วนบรรยากาศในงานตลอดทั้งวันมีหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมูลนิธิบริษัทห้างร้านตลอดทั้งประชาชนนำสิ่งของเครื่องใช้เช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นรถจักรยานยนต์ รถจักรยานข้าวสารและเงินสดไปมอบให้เหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์จะนำสิ่งของที่ได้รับบริจาคไปเป็นของรางวัลในร้านกาชาดตลอดทั้งนำเงินที่ได้รับบริจาคไปจัดหารางวัลในการออกร้านกาชาดเพื่อนำเงินรายได้ช่วยเหลือด้านการบรรเทาทุกข์และการช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยต่างๆสำหรับรางวัลสลากกาชาดการกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดบุรีรัมย์ประกอบด้วยรางวัลที่หนึ่งรถยนต์กระบะโตโยต้ารีโวสี่ประตูจำนวนหนึ่งรางวัล รางวัลที่สองรถจักรยานยนต์จำนวนยี่สิบรางวัลรางวัลที่สามทีวีขนาดห้าสิบห้านิ้วจำนวนสิบห้ารางวัลรางวัลที่สี่ตู้เย็นขนาด เจ็ดจุดเก้า คิวจำนวนสิบรางวัลรางวัลที่ห้าเครื่องซักผ้าขนาดสิบกิโลกรัมจำนวนสิบรางวัล รางวัลเลขท้ายสามตัว หม้อหุงข้าวขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร จำนวน หนึ่งร้อย รางวัล ส่วนการออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะทำการออกรางวัลในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบ นาฬิกา ณ สนามช้างอารีนา อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ สุรชัยพิรักษาภาพข่าว สุกัญวดีสุวรรณรายงาน